อ่ะสิ่งมีชีวิตนะคะ
ก็ไปครับผม
คิดก่อนอ่านอยู่หน้านี้ไหมเอ่ย หน้าจออยู่หน้านี้ไหมลูก
ครูครับ
อ่าคิดก่อนอ่านก็คือสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้
ดูครับ
ก่อนอ่าน
บ้าง นะคะ อ่าคำสำคัญของสิ่งมีชีวิตก็คือ หายใจ เจริญเติบโต
เจริญ คือ
สืบพันธุ์ ขับถ่าย
ขับ
ตอบสนอง
ตก
แล้วก็สิ่งเร้านะคะ คำเหล่านี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเนาะ
คุณครูค่ะหน้าจอมันยังอยู่ที่เดิมอีกแล้ว
หวาย
เปลี่ยนแล้ว
มายังคะ มายัง
มาแล้ว
น่าจะเน็ตไม่ดีอ่ะ มันเป็นไรไม่รู้อ่ะ เด็กอย่าเพิ่งรำคาญครูนะ
มากันสิบคนแล้ว
อันนี้หายใจมายัง
มากันสิบคนแล้ว
หายใจยังลูก
ใจแล้วค่ะ
อ่ะหายใจ เจริญเติบโต
แล้ว
ครับ
สืบพันธุ์ขับถ่าย
หนึ่ ง
ตอบสนองแล้วก็สิ่งเร้านะคะ
สนอง
เดี๋ยวเราไปดูคำสำคัญพวกนี้กันนะคะ ไปยัง ไปเปียกปูนหรือยัง
ยัง ยัง
ยัง
ยังค่ะ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
เอ๊ะ
อ่ะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมคุณครูเนาะ ใครมีหนังสือ
เปียกปูนเป็นสุนัขตัวโปรด โปรดของทุกคน
อ่ะ
ในบ้านครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆ รอคุณครูด้วย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เปียกป
เปียูก
น
เปียกปูนเป็นสุนัข
เป็นสุนัขตัวโปรดของ
ตัวโปรดของ
ในบ้าน
ในบ้าน
ทุกคนในบ้านข้าวตู้กับ
ข้าวปูเก็บเปียกปูนมาเลี้ยง ตั้งแต่ตัวเล็ก
มาเลี้ยง แต่ตัวเล็กๆเมื่อ
ๆอ่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเปียกปูน
เปียกปูน รูปร่าง
มี รูป
ผอมโซ
ร่าง
หายใจนำอากาศเข้าและออกเร็วๆ
โต ใจ
หรือหายใจ
เข้า
หอบ
เ
เคลื่อนไหวช้า
เลยติดปู
หลังจากข้าวปูคอยดูแลและให้กินอาหาร
ช้างเนี่ย ของ
เปียกปูนก็จะเจริญเติบโต
ก็เจริญเติบโตมีพลัง
มีขนาดร่างกายใหญ่ขึ้น
เหมือนยิ่ง
วันหนึ่ง มันพบรักกับปุกปุย ซึ่งเป็นสุนัขข้างบ้าน หลังจากที่พวกมันสืบพันธุ์ ก็มีลูกสุนัขเล็กๆจำนวนสามตัว ซึ่งมีลักษณะ
ครูครับหน้าจอผมไม่เปลี่ยนครับ
เปียกปูน และปุกปุย
เปียก ปูนและ ปุก
เออ ครูครับ ครูได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับ อันนี้ยัง พบรักกับปุกปุยหรือยัง มาไหมอะ มายัง
มาแล้วค่ะ
โอเค เก่งมาก
มาสิบเอ็ดคนแล้วครับ
โอเค อ่ะ เปลี่ยนกันเข้าไป เช้าวันหนึ่ง
เปียกปูน
มายัง
ครูคะ
วิ่งไปขับถ่าย
ระวัง
สนามหญ้า
เปียกปูนวิ่งไป
ระบาย
พัด
ของเสียออก
ผ่าน
สักพัก
ที่สนามหญ้า
มันเห็นกับ
เพื่อ ระบาย
กระดานบะ
เสีย
มะ
อ่ะคุณครูอ่านให้ฟังอีกทีนะคะ
ออก
พร้าว
เช้าวันหนึ่งเปียกปูนวิ่งไปขับถ่าย
นะ
ที่สนามหญ้าเพื่อระบายของเสียออก
ยาก
สักพักมันเห็นกะลามะพร้าวที่คว่ำอยู่
ครับ
จึงยกเท้าเขี่ยอย่างกล้ากล้ากลัวๆแต่กะลามะพร้าวเคลื่อนที่หนี เปียกปูนจึงตอบสนองโดยการดึงเท้ากลับอย่างรวดเร็วและเห่าเสียงดัง
กับ
พ่อจึงเดินไปที่สนามหญ้า แล้วเปิดกะลามะพร้าวออก ทันใดนั้น กบก็กระโดดออกมา ทั้งพ่อและเปียกปูนต่างสะดุ้งโหยง แล้วพ่อก็พูดขึ้นว่า ทำไมต้องเห่าเสียงดัง แค่มีกบอยู่ในกะลาเอง
ครูครับหน้าจอผมไม่เปลี่ยนครับ
<laughs> เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ่ะ
ครับ
ปู จึงรู้ว่า
ข้าวตู ว่าเปียกปูนเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือน
เปียกปูนเป็นสิ่งมีชีวิต เหมือนกับตนเอง
ตนเอง
เพราะเปียกปูนสามารถหายใจ
เพราะเปียก ใจเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว
กินอาหารเจริญเติบโต
กินอาหารเจริญเติบโตสืบพันธุ์
สืบพันธุ์ขับถ่าย
ขับถ่าย และตอบสนองต่อสิ่งตางๆ
และตอบสนอง ต่อสิ่ง่ ต่างๆที่มา
ที่มากระตุ้นหรือสิ่งเร้าได้
หรือสิ่ง
แต่สงสัยว่า
ได้ ใส่ว่า
กบกับกะลามะพร้าว
กบกับกะลามะพร้าว
เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ และสิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะแตกต่างกับสิ่ง
หรือไม่
ต่างกับไม่มีชีวิตอย่างไร
ไม่มีชีวิตอย่างไร นะคะ เด็กๆปุกปุยเป็นใคร
เป็นสุนัขค่ะ
ปุยคือหมา
เป็นสุนัขแล้วเปียกปูนล่ะเป็นใคร
เป็นสุนัข
เป็นคนค่ะ
เปียกปูนเป็น เป็นสุนัข อยู่บ้านเดียวกันเปล่า
สุนัขค่ะ
มันอยู่บ้านเดียวกันเปล่า
บ้านเดียว
อยู่บ้านเดียว
ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้านกันค่ะ
อยู่บ้านเดียวกัน ใช่เหรอ ตอนแรกเปียกปูนอยู่
อยู่คนละบ้านค่ะ
ใช่ไหม อ่าตอนแรกข้าวตูเอาเปียกปูนมาเลี้ยงใช่เปล่า แล้วก็เปียกปูนก็ทำไม
ค่ะ
วันแรกมาหายใจเป็นยังไง หายใจหอบ เหนื่อยๆมาเลยเคลื่อนไหวก็ช้า ข้าวตูก็เลยเลี้ยง ให้ข้าวให้อาหารเสร็จแล้วข้าวตูก็เลยทำไม เจริญเติบโต พอตัวโตขึ้น ก็ไปรักกับหมาข้างบ้าน ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ข้างบ้านชื่ออะไร
ใช่
หมาข้างบ้านชื่ออะไร
ตุย ตุยตุย
ชื่อปุกปุยไม่ใช่ตุยตุย นี่เราอ่านเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เสร็จแล้วเขารักกันเขาก็สืบพันธุ์ใช่เปล่าก็จะมีลูกมาสามตัวใช่ไหม มีมีลูกสามตัวเสร็จแล้วพอวันต่อไปก็ไปขับถ่ายกินเข้าไปแล้วเยอะแล้วก็ต้องขับถ่ายใช่ปะ เสร็จแล้วขับถ่ายเสร็จแล้วก็ไปเจออะไรกบ เจออะไรกะลามันเคลื่อนที่ตกใจ
ใช่ครับ
อืม ตกใจตอบสนองโดยการยกเท้าออกสะดุ้งยกเท้าออกไม่รู้กะลาเคลื่อนที่ได้ยังไงใช่ไหมพ่อก็เลยทำไง ไปเปิดกะลาดู ว่าในกะลามีอะไร
กบค่ะ
กบ
อ๋อในกะลามีกบแสดงว่ากะลามันเคลื่อนที่ได้ไหม
เคลื่อนที่ได้
ไม่ได้ครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
แล้วมันแล้วมันเคลื่อนที่ได้ไงตอนแรกอะที่ที่เข้าไอ
ไม่ได้
กระโดดครับ
กบมันอยู่ใน ในกะลาค่ะ
อาจจะโดด
กบอยู่ในกะลา
กบมันอยู่ในกะลามันเลยพากะลาเคลื่อนที่ แสดงว่ากะลาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่มี ค่ะ
อ่าไม่มีชีวิตเพราะมันเคลื่อนไหวได้ไหม
สิ่งมีชีวิตเข้าไปมันก็จะมี
ไม่ได้ครับ
แต่ว่าอย่างนี้
เออ อ่าคุณครูสรุปนะคะ สิ่งมีชีวิต อ่ะมายังสิ่งมีชีวิต
มาแล้วค่ะมาแล้วครับ
อ่ะสิ่งมีชีวิตจะทำอะไรได้บ้างก็คือสิ่งมีชีวิตจะหายใจได้ กินอาหารได้
การ
ขับถ่ายได้
ขับถ่าย
เคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหว เจริญเติบโต
เจริญเติบโตได้
สืบพันธุ์
สืบพันธุ์ได้และตอบสนองกับสิ่งเร้าได้
สนอง ต่อสิ่งเร้า แป๊บเดียวเปิดเปิดดับเปิดเปิดเปิด
เด็กๆสิ่งเร้าไหมว่าคืออะไร
อะไรมา
มันเป็นไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เด็กๆงงไหมคะ สิ่งเร้าคืออะไร
ไม่งง
สิ่งเร้าคืออะไร
ไม่งงครับ หายใจ
เร้าคืออะไร
กินอาหาร
สิ่งเร้าคืออะไรคุณครูถามว่าสิ่งเร้าคืออะไร
แล้ว ชิงเย้า
อ่ะถ้าในเรื่องสิ่งเร้าก็คือกะลาเคลื่อนที่ เพราะว่า เปียกปูน เขาเห็นกะลาเคลื่อนที่เขายกเท้าออก นะคะกะลาเคลื่อนที่ก็คือสิ่งเร้า เปียกปูนตกใจยกเท้าออกคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สมมุตินักเรียนเดินไปแล้วไปเหยียบหนามหนามคือสิ่งเร้าเราตอบสนองโดยการยกเท้าหนีออกจากหนาม หรือเราไปที่กลางแดด แดดจ้าๆเลยนะคะ แสงแดดเนี่ยเป็นสิ่งเร้า เราจ้าตามากก็เอามือมาปิดตา แสดงว่าเราตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือเพื่อนจะเอามือจิ้มตาเรา แล้วเราก็หลับตานะคะ มือเนี่ยเป็นสิ่งเร้าที่จะจิ้มตา พอเราหลับตาก็คือการตอบสนองนะคะ สิ่งมีชีวิตจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ หรือเราหิวข้าว เราก็ต้องกินข้าว ข้าวก็คือสิ่งเร้าที่เรากินเข้าไปหิวแล้วก็กินเข้าไปนะคะ ตอบสนองต่อการหิวของเรา เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ อ่ะสรุปอีกที
เข้าใจ
ใจค่ะ
สรุปอีกที
เข้าใจครับ
สิ่งมีชีวิต หายใจได้ กินอาหารได้ ขับถ่ายได้เจริญเติบโตได้
ขับถ่ายเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวได้สืบพันธุ์ได้
ไหวเจริญเติบโต
แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ แล้วสิ่งมีสิ่งไม่มีชีวิตทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
อย่างกะลามะพร้าวหายใจได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
ได้มันกินข้าวได้ไหมกะลามะพร้าวอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
และทีนี้เขาสงสัยว่าแล้วกบเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เด็กๆคิดว่ากบเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เป็นครับ
เรารู้ได้ยังไงว่ากบเป็นสิ่งมีชีวิต
เป็นครับ
เคลื่อนไหว
กบมันท
เพราะมัน
หายใจครับ
ำอ่ากบหายใจได้ กบทำอะไรได้อีก
มีการเคลื่อนไหว
อ่าเคลื่อนไหวได้ทำอะไรได้อีกครับ
มีการเคลื่อนไหว ได้ค่ะ
การโต
อ่าเก่งมากๆเจริญเติบโตได้
เติบโต
แสดงว่ากบเป็นสิ่งมีชีวิต น้องแมวล่ะ น้องแมวอ่ะ
มีครับ
มี
มีครับ
ทำไมแมว
หายใจได้เติบโตได้
ทำไมเด็กๆถึงบอกว่าแมวมีชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่า
ได้ขึ้น
หายใจได้
ได้
โอเค เก่งมาก เก่งทุกคนเลยนะคะ อ่ะ เก่งอย่างนี้มีรางวัล การบ้านหนึ่งข้อ มีรางวัลการบ้านหนึ่งข้อนะคะ ทำการบ้านหนึ่งข้อส่งคุณครูนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตมันทำอะไรได้บ้าง ไอ้ที่ตอบมาเมื่อกี้เลยนะคะ ตอบลงสมุดแล้วส่งคุณครูนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย
ครับ
สอง
ทำได้ค่ะทำได้ครับ
โอเค งั้นวันนี้แค่นี้นะคะ
ทำได้ค่ะ
ค่ะ เก่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปสวยๆตอนเรียนเอามาอวดคุณครูบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
ค่ะ
เกี่ยวอะ
นาฬิกา